สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม เอาเมื่อนี้ เอามาเก็บรวมกองแล้วล่ะครับ มันแปลงเดิมเลยพี่น้อง แปลงที่มันเป็นโรคนั่นแหละ ขนาดหัวมันก็สีประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่า ใส่ได้นะครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยดกพี่น้องนี่ มันไม่ดกนะครับ แต่ว่าขนาดหัวถือว่าใส่ได้ครับผม เอ่อ ที่มันบ่ดกกะสาเหตุกะอาจสิเนื่องมาจากว่า นี่ครับ เอาเก็บรวมกองแล้ว โอ้ย สรุปแล้ว มองที่มันเกิดนี่อยู่ประมาณสองงานนะครับ <laughs> นี่ครับ สาเหตุที่ไม่มันมันบดกนะครับ หัวข้อหยาสิมาเว้าสู่ฟังนะครับ กะน่าสิเกิดจาก ช่วงที่เฮาปลูกนะครับ ความชื้นน้อยนะครับก็เลยส่งผลเฮ็ดให้หาก หากของต้นมันเฮานี่เกิดมาน้อยนะครับ ก็เลย กลายเป็นหัวน้อยไปเลยนะครับ ความชื้นบ่ได้บ่เพียงพอนะครับ แต่ขนาดหัวก็หัวก็ค่อนข้างยาวนะครับ เป็นมันอีเหลืองน้อยนะครับ แต่หัวยาวนะพี่น้อง นี่ขนาดหัวนะครับ ใช้ได้นะครับ แต่ว่าเหงาหนึ่งมีอยู่แค่ สามหัวสี่หัวห้าหัวนะครับบ่เกินนี้นะครับ ก็ เอ่ออันนี้มันสิปลูกอยู่ พ่อก็หยาบอกไปแล้วนะครับเมื่อวานเดือนกุมภานะครับช่วงปลายปลายเดือนนะครับจำผิด บ่บ่แมนช่วงกลางเดือนนะครับ ก็ นับฮอดมือนี้นะครับก็สิประมาณอยู่จักหกเดือนนะครับ พี่น้อง หกเดือนนะครับ ขนาดหัวมันก็สิได้ประมาณนี้ ก็ค่อนข้างเสมอนะครับ หัวจะใหญ่ซ้ำกันเกือบทั้งแปลงนะครับเนี่ย มีซ้ำนี่นะครับ น้อยเดียวหนึ่งพี่น้อง <laughs> เช็คสิได้จักตันครับ บางอันก็หัวใหญ่ๆครับคุณ ซ้ำขวดน้ำขวดลิตรนี่แหละพี่น้อง ความยาวกับประมาณหนึ่งศอกนะครับ โดยประมาณนะครับที่ประมาณนี้ อาพ่อก็อยากสิมาบอกสู่ฟังนะครับ ว่าตอนปลูกข้าวใส่หยังลงไปแน่นะครับ เพื่อพี่น้องเอาไปเป็น แนวทางนะครับ เพื่อพี่น้องเอาไปเฮ็ดเป็นแนวทาง มันแปลงนี้นะครับ ตอนปลูกพ่อก็หยาเอา ในน้ำขี้ไก่อัดเม็ดนะครับมาหว่าน นะครับ แล้วที่นี่ก็ใส่ สารปรับสภาพดินนะครับยี่ห้อใดก็ได้นะครับ สารปรับสภาพดิน แต่ว่า ก็ พ่อก็หยาสิใส่อยู่นี่ สองสอบบ่นอกครับสารปรับสภาพดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีนำนะครับ ตอนปลูกนะ แล้วหลังจากนั้น มันเกิดขึ้นมานะครับเฮากะ เฮากะมาใส่ปุ๋ยเคมีอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ฉีดปุ๋ยน้ำนะครับ ฉีด ปุ๋ยน้ำตามท้องตลาดแหละครับปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยหยังนี่แหละเฮาซื้อมาฉีดนะครับ ฉีดไปอยู่ประมาณจักสองรอบสามรอบพี่น้องประมาณนี้นะครับ ผลที่ออกมากะ ได้ ซ้ำนี่นะครับ ขาดแค่ความดกนะครับเพราะว่า เอ่อถ้ามันดกถ้ามันใหญ่ซ้ำนี่นะครับ แต่มันดกนี่มันสิได้หลายนะครับแต่ว่านี่มันบ่ดกนะครับก็ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่า พอใช้ได้ครับถือว่าดีในระดับหนึ่งพี่น้อง ต้นมันบ่ได้เลยนะครับเป็นโรคหมดนะครับเป็นโรคไวรัสใบด่างทั้งหมดเลย ก็สรุปแล้วก็คือบ่ได้ ต้นพันธุ์เลยนะครับ เอ่อเป็นโดยมากนะครับ ก็เป็นมันอีเหลืองหน่อยนะครับเกือบเต็มเลยจะมี อยู่กองใหญ่ๆนะครับเป็นมันไอ้นั่นมัน จังมันหยังดอกครับแต่ว่าผู้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเป็นมันหอยบง ถ้าไปปลูกอยู่แต่มันนะครับ ปลูกเฉพาะเพิ่นเลยอยู่แถบนั้นนะครับจะบ่ค่อยเป็นหัวบันไดพี่น้องแต่ว่ามันปนกันกับมันเหลืองมันนี่ เป็นหัวอยู่ครับ ก็น่าจะมันเป็นมันต้นใหญ่นะครับน่าจะต้องการความห่างพอสมควรนะครับเพิ่นจังสิเป็นหัวไห้นะครับ พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับนี่ พ่อก็หยาเฮ็ด แบบนี้แหละครับก็คือ ใส่ ขี้ไก่ อัดเม็ดนะครับ พื้นที่มองนี้พ่อก็หยาใส่ขี้ไก่อัดเม็ดไปสองสอบนะครับผมแล้วก็ใส่สารปรับสภาพดินไปสองสอบนะครับ แล้วก็มาใส่ ปุ๋ยเคมีตอนปลูกอีกนะครับใส่ไปน้ำเครื่องปลูกเลยพี่น้องอันนี้ใส่เครื่องปลูกนะครับระยะร่องเมตรยี่สิบนะครับระยะต้นหกสิบเซนนะครับตรงนี้ ก็ นี่ก็รู้สึกกล่าวคล้ายๆว่า มันงามแห้งพี่น้องบัดนี้พ่อก็อยากก็เลยคิดว่ามันทีครับ <laughs> ถ้าห่างกว่านี้จักหน่อยก็น่าสิดีนะครับ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมพี่น้องพี่น้องท่านใดมักซ้ำนี่ก็เอาไปปลูกซ้ำนี่นะครับปลูกระยะนี้ แต่ว่าเฮ็ด ถ้าเฮาเฮ็ดได้ ปรับสภาพดินจังสี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับถ้าเฮ็ดตามนี้ได้ได้หัวขนาดหัวจะได้ประมาณนี้แน่นอนนะครับผม เพราะว่ามันมี ขี้ไก่ให้กินนะครับขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ซึ่ง มันเฮามันมักอยู่แล้วนะครับกับขี้ไก่ขี้ หมูหมูนี่ ก็หัวค่อนข้างใช้ได้นะครับ ถือว่าการ การทดลองใส่อันนี้ถือว่าผ่านนะครับแต่ว่าแป้งนี้บ่ได้ใส่ปูนขาวนะครับบ่ได้ใส่โดโลไมต์ ถ้าเกิดเฮาได้ใส่โดโลไมต์ไปนำก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงใช้ที่มันเคยเน่ามันก็ดีขึ้นนะครับบ่ค่อยเน่าซ้ำเก่านะครับก็เน่าอยู่คือเก่าแหละพี่น้องแต่ว่าก็เน่าน้อยกว่าเก่านะครับ เออ ใส่อยู่ไหม ปูนขาวใส่อยู่ครับลืมบ่ได้ <laughs> ขออภัยนะครับ ฮะพาพี่น้องเลาะเบิงทั่วให้มันทั่วนะครับ ตรงที่มันเป็นมันกะสิอยู่แล้วเล่าสองงานครับเนี่ยพี่น้องตรงไหนที่มันมันจะหัวยาวๆนะครับ เพราะก็อยากกับบ่เคยเห็นมันเหลืองหัวยาวแบบนี้นะครับปลูกมากกับบ่เคยเป็นอย่างสี่นะครับ จะส่วนมากจะเป็นดกๆสันๆนะครับอันนี้บ่ดกบัดยาวบัดนี้พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งมัน ที่เพิ่นบอกว่าเป็นมันหอยบงนั่นนะครับ เออนี่พี่น้องเห็นบ่ <laughs> เป็นขี้ฝอยนะครับนี่พอ ล็อกโซนนี่จะมีแต่เพิ่นเองนะครับก็จะเป็นขี้ฝอยอย่างสี่นะครับ ก็ต้นบักไงนึงครับต้นงามโพดก็นาสิที่โพดละครับกลายเป็นขึ้นต้นมั้ง เพราะว่ามันเป็นมันพันธุ์ใหญ่นะครับ ก็จะบ่คืออีเหลืองนะครับอีเหลืองนี่บ่มีคำว่า ขึ้นต้นบ่าใบนะครับยิ่งต้นงามส่ำใด ขนาดหัวก็จะตามไปเลยนะครับ บ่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 มีคำว่าบ่านะครับเพิ่นนี่บ่บ่บ่าใบบ่าต้นนะครับ ยิ่งต้นใหญ่ ใบใหญ่งามส่ำใด แห้งหัวใหญ่ครับมันเหลืองหน่อยเฮานี่ เนี่ยเบิ่งเงานี่ครับ เนี่ยพี่น้อง ก็สิมีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหัว นี่ครับ สองสี่หกมีหกหัวกับซ้ำนี่ หนักเติบอยู่ได้ครับเงาหนึ่งเงาหนึ่งกะ ฝนตกพี่น้องยานี่ ก็มีทุกสภาวะครับมือหนึ่งสี่ฤดูกาล <laughs> อ่ะ พาพี่น้องเลาะเบิงทั่วเบิดละครับผม ก็สิได้อยู่ปะ ได้อยู่ประมาณนี้ครับ นี่พี่น้องหัว ไอ้นี่เป็นมันนั่นที่เพิ่นบอกว่าหวยบงนะครับนี่ หัวจะคนละสีอยู่นะครับก็มันเหลืองพี่น้องเห็นบ่ นี่มันควรจะเป็นสีนี้ นี่มันเหลืองจะเป็นสีนี้ครับ นี่ มันเหลืองเป็นสีนี้นะครับ เอาคลิปนี้พ่อก็ญาสิ ขอลาพี่ลาน้องไปซะก่อนนะครับ มาเราสู่พี่น้องฟังว่าเอา หัวมันเฮ็ดให้มันใหญ่ซ้ำนี้ เอ่อกับอายุซ้ำนี้เฮ็ดจังไดนะครับก็ใส่ประมาณที่พ่อก็ญาเว้านะครับพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับก็เพื่อมันได้ผลคือกัน อ่าเป็นกำลังใจให้กันตลอดครับเกษตรกรชาวไร่มัน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพอกันคือเก่าครับพ่อก็ใหญ่ คือเก่าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ